ครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับกินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชม คุณลุงยอมนะครับ ชาวสวนตัวจริงนะครับ สาธิตการใช้เรือประยุกต์ของเรานะครับ แล้วก็เรือดั้งเดิมที่ลุงใช้ประจำอยู่นะครับ เป็นเรือโบราณใช้มาเป็น 20-30 ปีนะครับ มาดูการใช้งานนะครับว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ติดตามรับชมเลยครับ ว่าเนี่ยมันง่ายจริงไหมเนาะคือมันประหยัดเนาะ
อ่า อันเนี้ยมัน
ใช้แล้วเป็นไงรู้สึกเป็นไงชอบเลยไหม
อันเนี้ยประหยัดกว่าใส่พึกเรือ
นะ
มันเครื่องมันก็ไม่แพงอันนี้ก็ไม่แพงอุปกรณ์ไม่แพง
สำหรับคนที่ลงทุนใหม่เนาะ
ใช่แล้วก็ถ้าใช้แบบเรือใช้ไอ้เขาควายนี่ก็อันละหลายร้อยเขาควายเนี่ย
เหรอ
ต้องมีนู่นไอ้นี่มันสบายที่สุดแล้วก็
อ๋อ
จะทำให้ปากแบนก็แป๊บบี้
อ่า อ่า
ยาวบานเยอะก็
อืม
ทำแบนสองตัวเลย
ไอเนี่ยสายพานใหญ่ๆเลยเนาะไม่ต้องทด
ใส่ใหญ่เท่าตัวนี้เลยเท่าตัวเครื่องเนี่ย
อ่า นิ้วครึ่งอะประมาณนิ้วครึ่ง
แล้วก็ ปากเป็ดเราทำไว้สองอันเลยสำหรับแบนน้อยแบนมาก
เนาะ
ให้กระจายก็ใส่ตัวแบนแบนเยอะไป
อ่า
น้ำก็เยอะแผ่เยอะใช่ไหม
เนาะรู้สึกว่าใช้ดีเหมือนกันเนาะใช้ง่ายสะดวก
ง่ายง่ายประหยัด
เพราะว่าการขนย้ายก็ง่ายนะลุงเนาะ
ง่ายอันนี้ง่าย
ถ้าเอาเรือมาลงนี่เป็นไงโหต้องแบกสองคนเดียวไม่ไหวเนาะ
เรือลำบากหนัก
ลำบากนะหนักเนาะ
หนักถ้าน้ำในนู้นน้อยก็ติดอีก
อ๋อ อ๋อ
มันจมมาติดดิน
เนาะ
ไอ้นี่เนี่ยง่ายมันเบา
นี่ดีเลยนะลุงได้ใช้แล้วดีเลยเนาะ
อันเนี้ยดีมันประหยัดไง
ประหยัดด้วย
อันเนี้ยประหยัด
เครื่องแค่2,500 อันนี้ถัง
เรือลำเป็นหมื่น
ใช่ไหม
ใช่ไอ้นี่ชามนี่ไม่กี่บาทพูดถึงอ่ะ
นี่500ซื้อมา 500แล้วก็ไอ้นั่น2,500ก็3,000
นั่นแหละ ใช่
สายยางก็3,000กว่าบาทประมาณนั้นแหละก็ใช้ได้เลยนี่
ใช้ได้เลย
เครื่องจีนนี่ก็ใช้ได้อยู่เนาะก็ทนอยู่ใช้ได้เป็น
ได้ได้เพราะเราใช้พนักงานไม่หนัก
ละ งานไม่หนักไม่ได้ใช้ทั้งวัน
ไม่ได้ติดทั้งวันเราติดชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
ครึ่งชั่วโมง เลิก
ใช้ได้ดีอยู่นะเครื่องรุ่นนี้นะ
ได้ดีเนี่ยแนะนำเลยว่า
จีนนะ เนาะ
ถ้ารุ่นใหม่นะ
ถ้าคนทำใหม่ๆเนาะ
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
เก็บง่าย
นะ
รักษาง่าย
โอเคครับขอบคุณมากลุง
ถ้ามีเรือรักษายาก
เนี่ยลองให้ลุงมาใช้ดูลุงบอกว่าใช้ดี
ใช้ง่าย
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับเนาะ
ประหยัดประหยัด
นี่อันนี้เรือของแท้โบราณ original ต้นฉบับเป็นแบบนี้นะครับ
ต้นฉบับแบบนี้แล้วก็ธรรมดาที่เขารดผักทั่วไปเขาเปิดสองแถบ
นะ
แต่นี้ว่าเรา สองแถบเนี่ยมันต้องเร่งเครื่องเยอะแล้วก็ ร่องกว้างนี่ไม่ถึงกัน
อ๋อ
ไม่ถึงริมนู้นริมนี้ไง
อ๋อ
หมายถึงว่าไม่ทั่ว
ร่องมันกว้างเนาะน้ำมันร่องกว้างนะครับร่องน้ำมันกว้าง
ใช่ร่องมันกว้างนี่ร่องมันกว้าง
ก็เลยไม่ถึงก็เลยลุงก็เลยใส่ข้างเดียว
แต่ข้างเดียว
ใส่ข้างเดียวเนี่ยครับหัวรดน้ำอันนี้รดในร่องผักได้เนาะแต่รดต้นไม้ก็ต้องไปปรับข้างโน้นเอาสายยางสวมใส่ร่องไอ้ท่อตรงโน้นนะครับ
ได้ ได้
ท่อนี้ก็สายยางสวมไป ก็ได้เหมือนกัน จะมีหัวออกสองข้างนั้นไอ้ต้นฉบับเนาะ โบราณ original เนี่ยฮะ รุ่นนี้ใช้มา20-30 ปีแล้วเนาะลุงเนาะ
เนี่ยเรือลำเราเป็นหมื่น
นะ
เห็นอย่างนี้เหอะ
ถ้าไปซื้อเนี่ยนะเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่เป็นหมื่นเลย เพราะมันเป็นไม้สักไง
แล้วเป็นไงต้องไปหุ้มอีกเหรอ
แล้วเนี่ยหุ้มมาแล้วหุ้มเนี่ยก็ระดับ3,000
หุ้ม ไฟเบอร์ใช่ไหมครับ
หุ้มไฟเบอร์
กันน้ำเนาะ ถึงมีเรือไม้มาเฉยๆก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไปหุ้มไฟเบอร์อีกเพื่อกันเนาะ
เพราะเรือมันเก่าไง
ต้องหุ้มไฟเบอร์กัน ไม่ต่างกันเนาะ
ใกล้เคียงกัน
ใช้ดี ใช้ดีเหมือนกันเนาะ
แต่อันนี้คือมันหนักไง
อันนี้มันหนักหน่อยใช่ไหม
มันหนัก
ต้องบังคับใช่ไหม ต้องบังคับไม้หน่อยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าเราไม่ไม้ค้ำมันจะแพะ
อ๋อ
ข้างเพราะน้ำมันเอาแถบเดียวมันจะ
อ๋อ
ดัน
จะดันใช่ไหม
ใช่ถ้าเอาตรงข้างไม่เป็นไร
อ๋อดึงได้เลย
น้ำหนักมันจะเท่ากัน
อ๋อ
คือลากลงไปตะพึด
ถ้าออกข้างเดียวนี่ต้องใช้ไม้ค้ำไว้
ออกข้างเดียว มันจะดัน
อ๋อ ต้องมีเทคนิคนะ
นี่ว่า
แต่ว่าไอ้นั่นไอ้ตัวนั้นของเรานี่ไอ้ตัวใหม่ในลากอย่างเดียวเนาะ
ใช่
ตัวถังนะเนาะโอเค ก็ใช้ได้เหมือนกันนะลุงคิดว่าใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ได้
เนาะ
เหมือนกัน
ไม่ต่างกันเนาะ ลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆครับ
เรือมันจะรั่วต้องเกยไว้ก่อน
อ๋อ
เกยกันรั่ว
คือเนี่ยเรือก็มีปัญหา
รั่วกาบ
พอใช้นานๆไปก็เริ่มรั่วเริ่มซึมเนาะ รั่วกาบ
ต้องขานไป
ตัวนั้นก็สำหรับ คนที่ทำสวนใหม่เนาะก็ไม่ต้องไปลงทุนเยอะ
ใช่ ทำสวนใหม่
ก็ดัดแปลงเอานะครับใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับตัว
และนี้ก็มันรุ่นเก่าไม่มีวาล์วธรรมดาต้องมีวาล์วสองข้าง
อ๋อ
สำหรับพอออกแถบไหนก็ปิดไว้แถบได้
อ๋อถ้ารุ่นใหม่เนาะ
อันนี้ไม่มีก็ต้องใช้ไม้อุด
อ๋อ ใช้ไม้อุดไว้นะครับ
ใช่มันก็ประหยัดแล้วรุ่นเก่ามันเนี้ย
อ่า อ่า
ไม่แพง
มันแข็งแรงด้วยมันทนด้วยนะเป็นเหล็กแป๊บอย่างดีนะ
แล้วรุ่นใหม่เขาจะมีช่องอีกช่องสำหรับน้ำแต่สายยาง
อ๋อ
อีกอันหนึ่งมีวาล์วตัวพอจะลดน้ำไกลๆก็เหลือก็ลอยไว้ที่เดียว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เหมือนกัน
ก็เหมือนกันใช้ได้คือใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างต่อสายยางได้ด้วย
ได้หลายอย่าง
คือออกสามหัวเลยเนาะออกสามมีที่ออกสามร่อง
ใช่ สามรูได้
ใส่สายยางได้แล้วก็รถแบบนี้ได้
ใช่
รุ่นเก่าเนาะ
แล้วปั๊มนี้มันก็แรงถ้าเร่งเครื่องก็แรงเหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับลุงก็คือลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อน
พอเราใช้นี่เครื่องไม่ต้องเร่ง
ๆอ๋อ
ไม่กินน้ำมันน้อย
อันนี้ก็ใช้ทนใช้ทานเหมือนกัน
ใช่
20-30 ปีก็อยู่ได้
ใช่
เพราะเครื่องไม่หนักเนาะ
ไม่หนักแรงไม่ต้องเร่ง
โอเค โอเคครับลองไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา และในทุกๆคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณมากค่ะ